เนี่ยครับ ก็ นาย สุภักษรแสนวงนะครับ29 ปีจากจังหวัดมหาสารคามแชมป์ IMSA muaythai นานาชาติในรุ่น 130 ปอนด์ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับท่านผู้กองลานสารคามร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลนะครับแล้วก็มี พี่หนุ่มเดินสายกับพี่หนุ่มบางกะดีครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับนักชกในดวงใจนี่แหมยอดมวยในรุ่นใหญ่เลยครับขุนเข่าเมืองมหาชูเจริญดาบรันสารคาม90 ครั้งชนะ 70 แพ้ 18 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับซันโวทีเด็ด99นะครับนายพิชาธรสมเพชร21 ปีครับจากขอนแก่น หัวหน้าคณะผู้จัดการก็เฮียตีทีเด็ด99ครับคุณสรศักดิ์แซ่ตั้งแล้วก็มีคุณโอมนะครับวันของโอม MBK ให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99ครับนักชกในดวงใจมวยดังครับมวยดังเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99 60 ครั้งชนะ 40 แพ้ 17 แล้วก็เสมอ 3 ครั้งครับ
วันนี้เต็มอิ่มเลยนะครับทีมงานช่อง True for You แจ้งมาแล้วนะครับว่าจะได้ดูมวยผ่านหน้าจอช่อง True for You ของเราที่5คู่นะครับจบคู่เอกนี่ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นลุงโรจน์น้ำจิ้มดาบรันสารคามครับพบกับพลอยวิเศษทีเด็ด99นะครับคู่ต่อไปด้วยครับเต็มอิ่มเลยนะครับนี่เป็นคู่เอกครับเพชรนิรันดร์ก็เคยชนะมา1ครั้งนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้วยนะครับนักสู้วัย 29 ปีจากสารคามครับ ส่วนซันโวก็อยู่กับคุณสรศักดิ์แซ่ตั้งแหละครับมังกรสะพานควายครับฟิตซ้อมทีเด็ด99 21 ปีจากขอนแก่นภาคที่2จบลงแบบไหนน่าสนใจครับ
มาลุ้นบนเวทีเลยครับไฟแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินซันโวนะครับ เป็นมวยขวาทั้งคู่ นี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับซีพีเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับต้องขอบคุณท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยแล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับเคมอเตอร์ 026626555 จากเคมอเตอร์นะครับชอบมวยคู่ไหนแบบไหนอย่างไรน้ำหนักไล่เลี่ยกันแล้วเนี่ยนะครับแจ้งมาที่ ในนามของพีดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับประธานบริษัทเสียเนาแล้วก็ผู้ที่ประกบคู่มวยหลายๆฝ่ายนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับ
ครับนี่ฝ่ายแดงลูกศิษย์ท่านผู้กองลานสารคามก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากท่านผู้กองลานสารคามนะครับเรียนเชิญนักเรียนพลตำรวจรุ่น 29 จหนะครับพบปะสังสรรค์กันที่สวนน้ำรีสอร์ทปาร์คโพนทองน้อยอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับในวันพุธที่ 29 พฤศจิกายนนี้ครับเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับนี่ครับประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้กองลานสารคามที่ปรึกษาคณะกรรมการนักเรียนพลตำรวจรุ่น 29 จหฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาครับ หมดยกแรกพักกันครู่เดียวครับ จังหวัดสุพรรณบุรีในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับเสาร์ที่จะถึงนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับสอบถามรายละเอียดจองห้องพักได้ที่ท่านพันตรีวิเชียรพันตรีนครวิเชียรนะครับพันตรีนครวิเชียรโทรที่ 081-822-2194 แล้วก็ท่านพันตรีพิลมสุดใจครับโทรที่ 081-038-1013 นะครับฝากประชาสัมพันธ์จากท่านร้อยตรีประทุมเหรียญสืบเชื้อนะครับหรือว่าหมวดภูมิเพื่อนรักของจ่าตุ๊ครับตามกันต่อครับคู่เอกยก 2
ภาคที่ 2 จะจบลงแบบไหนครับมุมแดงนี่เพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายหรือสีเสื้อเดิมก็คือดาบรันสารคามครับส่วนน้ำเงินนี่ซันโวเมื่อก่อนก็อยู่กับบูมเด็กเซียนครับตอนนี้มาอยู่กับเฮียตีแล้วครับน้ำหนักที่ตกลงชกกัน129นะครับแต่ว่ากินช่างไป131นะครับโอ้คู่นี้ใกล้เคียงมากเลยครับ น้ำเงินได้สดแดงได้เก๋าครับ
แม่ วันนี้ทั้งหนุ่มมังกรดีด้วยนะครับอ้าวแล้วก็มีแน่สิเซยก็ลุ้นรายการนี้ตลอดเลยทีเดียวชูชีพนะครับมีโบคาสมพรด้วยนะ แล้วก็อุทัยด้วยดร.ช้างลุ้นรายการนี้ไม่เคยขาดชอบนะครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องลุ้นอย่างนี้ป่าเปียกนะครับแม่ฝากมาเลยนะครับโอเชียคามาน่าอยู่นี่ ซอย22นะครับนี่ เอาขยับมาอีกนิดนึง นันมุมมาอ้าวเตะขามาทีนึงซันโบโอ้โหขวาสูงโอ้คนนี้น่ารักมากเลยอ้าวซ้ายมาจับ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 โยกไป จับโยกคืน
โอ้โห ดูครับมาออกอาวุธกันแบบนี้เลยครับคู่เอก นี่ครับรุ่นพี่ไฟแดงเพชรนิรันดร์โด่งดังมาก่อนครับแต่ว่ารุ่นน้องหลังๆนี่สดห้าวเหลือเกินซันโวดูครับขยับเดินกลางเวทีกลางเวทีใครออกก่อนใครออกก่อน ใครออกก่อน
พยายามจะเดินหน้าหารุ่นน้องด้วยนะครับเพชรนิรันดร์ สมัยก่อนนี่ก็คือเพชรมณีชอชานเดชนะครับชกมานานแล้วครับ ปักหลักกันใกล้ๆครับซันโวก็ไม่หนีครับซ้ายหน้าดีไปครับเพชรนิรันดร์ ชั่วโมงนี้ค่ายทีเด็ด99โอ้โหส่ง10ตัวนี่ชนะไป9เลยครับ
เอา มาขยับไปเรื่อยตอนนี้เห็นหน้าตาที่ผ่องใสตลอดนะครับตีทีเด็ด99ไฟแดงนะครับเพชรนิรันดร์น้ำเงินซันโว มา ต่อยกันเด้อซ้ายไปเพชรนิรันดร์ขยับมาอีกซันโวต่อย 1-2 ให้เปิดการให้ได้ปลายยกนะครับกรรมการสับชก นี่แหละครับทูปยูมวยมันสนั่นเมืองมวยมันอย่างนี้แหละดูดีเลยเอาเอียงหมัดไป ปลายยกแล้วนะครับไฟแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินซันโวเอาซ้ายของเพชรนิรันดร์ซันโวต่อยหนึ่งเอาซ้ายไป ทางซันโวเพชรนิรันดร์ขยับอีก ปลายยกอีกนิดนึงใกล้จะหมดยก2หมดยกที่2ครับ
รัตนบุรีการกุศลบวกปกรณ์พรสุรินทร์บวกเพชรยินดีบวกจิตเมืองนนท์บวกกลุ่มพลังใหม่บวกเกียรติเพชรครับโอ้โหคู่มวยนี่แน่นเอียดเลยครับ เอาไฮไลท์เฉพาะรองคู่เอกนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์เจอกับต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์ครับแล้วก็คู่เอกเพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนเจอกับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับแล้วก็มวยดีๆอีกครับข้างเลยครับนัดใหญ่ต้นปีนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ศึกพันดักรัตนบุรีการกุศลบวกปกรณ์พรสุรินทร์ครับพุธที่3มกราคมนี้ครับ
ตามกันต่อหนุ่มคู่เอกนำรายการของเราครับแดงเพชรนิรันดร์หนุ่มเดินสายน้ำเงินนี่ซันโวทีเด็ด99วงในครับใครตีใครตอนนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพยายามจะมัดพยายามจะขึ้นคอชวนน้องทะเลาะในหน่อยครับ
เอาไฟแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินซันโวแม่ผู้ว่าสจต้องประกิจไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้นะครับ นี่เรื่องมวยนี่ไปทั่วเลย ดังๆทั้งนั้นนะครับเป็นผู้ที่มี อัธยาศัยน่ารักด้วยเอ้าซ้ายไปสวยของเพชรนิรันดร์เอาขวามาซันโว ติดอีกติด มาจัดแบบนี้ดูดีจริงๆนะครับทีไปทีหนึ่งเพชรนิรันดร์ซันโวย่องมาย่องมาย่องย่องหันหลังนะครับซันโวเพชรนิรันดร์ถีบกันไว้ เอาซ้ายสวยต่อย1-2มาเตะสลับไม่ถึง
นี่ครับ ประเภทมวย IQ สูงด้วยกันเลยครับเพราะฉะนั้นนี่ครับมาเลือกค่อยๆเลือกครับมาขวาบายซันโว จิ้มลำตัว เดี๋ยวดูครับเพชรนิรันดร์รุ่นพี่แหมคืนยังไงคืนยังไงครับ นี่ครับมาในโอ้ยศอก
น้องไม่กลัวพี่เลยครับซันโวพยายามจะออกหนักๆครับเอาหมัดจิ้มมาฮุกซ้ายยังไม่ถึงครับซันโวเพชรนิรันดร์ซ้ายหน้าครับสวนด้วยหมัดเวลาสวนนี่ก็สวนมา1 2 3เหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ถีบไปทีนึงเพชรนิรันดร์นะครับน้ำเงินซันโวย่องไปถีบเข้าหลังไปด้วยซ้ายสวยออกแบบธรรมชาติเลยซันโวอ่ะ เพชรนิรันดร์โยกมาเอาขวาไปของซันโว ซ้ายหลุดเอาโดนขวาของซันจับยกขึ้นไป นี่นะครับศิลปะไม้ muaythai ต้องครบสูตรขวาไปเพชรนิรันดร์ซันโวโยกมาโยกมา โยกมาอีก ฟันไปลามาสูงขว้างขวานยังไม่ถึงซันโวติดอีกติดตลอดเอ้าซ้ายสวยเอาขวาไปเอาขึ้นไป มา ดูดีเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าอ้าวยองเข้าไปซันโว มาเคยพลิกแพ้มานะครับวันนี้มาแขนโอ้ยนี่ครับมา โอ้โหดู มาดูครับอาจจะไม่ดุเดือดเร้าใจแต่ว่าดูออกอาวุธโอ้โหสวยครับสวยด้วยกันทั้งคู่อ้าวหมดยกที่3พักกันแป๊บเดียวครับ สอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์พร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับยกนี้ยก4แล้วครับดักแทงซ้ายไปครับแข้งขวาคืนมาจากเพชรนิรันดร์ซ้ายหน้าดีดไป คู่นี้นี่ภาค2นี่8ถีบซ้ายนำทางมาก่อนครับ
เอาเพชรนิรันดร์ติดอีกเพชรนิรันดร์แดงนะครับน้ำเงินซันโวเอาขวาหลุดเหรอโดนขวาของซันโวเอาเพชรนิรันดร์แทงไป มาหิ้วหิ้วหิ้วตีไป มาล็อกคนละด้านเอาไล่แขนไล่แขนโอ้หิ้วไปมาตีได้มาเอาตีไปเหน็บยังไม่ชัดเจนเอากรรมการแกะแยกก่อนโอ้โหยังดูดีเลยนะครับไฟแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินซันโว เพชรนิรันดร์ขยับเข้าไปอีกซ้ายมือนะครับเพชรนิรันดร์เอ้าขวาติด ซันโวแทงก็ติดนายตีไปเพชรนิรันดร์ไล่แขนแล้วนะครับเพชรนิรันดร์เอ้ากรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับ ช่วงกลางยก4นี่ครับเพชรนิรันดร์เครื่องติดแล้วขวาบาย นี่ครับแม่ซันโวตอนนี้รอเก็บจังหวะ2อยู่มาใน ขวางไว้เสียบยัดยกไอ้เพชรนิรันดร์มา กรรมการดึงแก่แยกออกมาก่อนครับ
พยายามจะเร่งเต็มเกียร์เหมือนกันครับเพชรนิรันดร์ซันโวมาใช้จังหวะ2นะครับถีบนำทางไปก่อนนะครับไม่ถอยแล้วขยับเดินบ้างครับทางด้านซันโว คู่นี้ผัดกันรุกผัดกันรับครับหลงนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับ
อ้าวซ้ายติด เพชรนิรันดร์ออกหมุนออกข้างนิดนึงยกเอาขวาหลุดโดนซันโวขวาไปอย่าหลุดบอยอย่าหลุดบอยอ้าวซันโวเดินนะตั้งกำแพงไว้แล้วเหน็บไป ไล่แขนไล่แขนเอาฟันไปเพชรนิรันดร์ โอ้โหยัง ไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าเลยนะครับคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินซันโวอ้าวซ้ายไปซันโวเพชรนิรันดร์ปะทะแล้วล็อกไว้ล็อกเขย่าเขย่าเขย่ากรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับมาค่อยๆเดือดค่อยๆเข้มข้นขึ้นแล้วครับคู่เอกของเราโอ้โหขวาบายเพชรนิรันดร์ซันโวซ้ายคืนมาเสียบเข้าไปเพชรนิรันดร์ซันโว
ยิ่งชกยิ่งพองครับซันโว ตอนชั่งน้ำหนักนี่ดูตัวเท่าๆกันนะตอนนี้เหมือนลอยๆกว่าครับอ้าวแข้งขวาไปสวนขวามาครับของฟรีไม่มีอยู่แล้วครับบนเวที เพชรนิรันดร์ใช้จังหวะ2เก็บอาวุธเหลืออีก13วิโดยประมาณครับยก4
เอาขวาไปซันโวเอาเพชรนิรันดร์เอาไล่มาแทงมาไล่แขนตีไปทีหนึ่งเอาซันโวปลายยกแล้วนะครับ หมดยกที่4ครับ
ยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับ JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น JJ ครับขอบคุณครับตามกันต่อยกสุดท้ายมารุ่นพี่ฝ่ายแดงเคยชนะมาแต่ว่าวันนี้เจอโจทย์ยากคุณน็อต
ของหนักต้องมาหน่อยครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับเพชรนิรันดร์ต้องต่อยหมัดฟันศอกแล้วครับแหมไปรอจังหวะไม่ได้ครับรุ่นน้องนี่ยิ่งชกแกดูเหมือนยิ่งพองเข้าไปแล้วครับ
อ้าวน้ำเงินนะครับซันโวทีเด็ด99น้ำเงินไฟแดงเพชรนิรันดร์นะครับบุกหนักบุกหนักบุกอย่างเดียวต่อยมาซันโวล็อกไว้ล็อกไว้ตั้งกำแพงไว้เลยโอ้โห โอ้โห ล้มไปหนึ่งล้มแล้วซันโวอ้าวเพชรนิรันดร์เดินอีกขวาติดไปต่อยไปเพชรนิรันดร์นายขยมมายังตีไม่ถนัด
อ้าวนี่ครับ มากรรมการแกะแยกออกมาเพชรนิรันดร์วิ่งแล้วครับวิ่งเข้าใส่มานี่ครับโอ้โหจิ้มลำตัว อ้าวกำปั้นมาของหนักของแรงเอ้านี่ครับโอ้โหนี่มวยประสบการณ์เยอะเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวดูการแก้เกมครับ
ซันโวมาชกในเกมตั้งรับยกนี้ รับอยู่ไม่อยู่แข้งขวาสวนหมัดไปครับ หมัดศอกมาหลายชุดเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่มอเม่งเท่าไหร่ครับ อัดฉีดก้อนบัลเริ่มรออยู่นะครับเพชรนิรันดร์
แม่ มีน้ำเงินนะครับซันโวตั้งถอย ซันโวออกข้างนิดนึง อ้าวหลบก่อนหลบก่อนเพชรนิรันดร์ต้องใส่เลยใส่อย่างเดียวไม่ได้ต้องลุ้นแล้วลุยเลยนะครับ แม่แต่ว่ากำลังวังชานี่ยังไม่หมดเลยนะครับเพชรนิรันดร์แต่ว่าต้อง แม่ซันโวดูดิออกไปนิดนึงการไม่ตกมีหมัดหน้ารบกวนไปอีกใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ เนี่ยเวทีก็ไม่ได้กว้างนะครับแต่ว่าใช้ได้เลยทีเดียวซันโวเนี่ยมาตั้งกำแพงไว้เพชรนิรันดร์สับไป แม่ดูดิ ดู แม่นึกในใจมือทำไมมาเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ตรงนี้
<laughs> นี่ครับมาอีกประมาณ40วิ40วิเพชรนิรันดร์มาจอมมวยจากสารคามมาไฟนี้นี่ ไล่รุ่นน้องยังไม่จนครับ
ก็ถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับทางด้านเพชรนิรันดร์ แต่ว่าซันโวแกก็ชกเป็นเลยครับ ยกสุดท้ายก็นี่ครับรอดักเน้นๆ แต่ว่ากำปั้นโอ้โหหัวสูงเอาหมัดมา พยายามนี่ต้องให้เขาเลยครับความพยายาม เอาอีกไหมอีกชุดไหมมีอีกชุดไหมครับเดี๋ยวจบคู่นี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับรุ่งโรจน์น้ำจิ้มดาบรันสารคามครับเจอกับพลอยวิเศษทีเด็ด99นะครับคู่ต่อไปอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับวันนี้เต็มอิ่มเลยครับ5คู่ทาง True for You ของเราครับ
หมดยกสุดท้ายนะครับแม่คู่เอกวันนี้นี่เลยครับภาพประทับใจเลยนะครับน้ำเงินซันโวทีเด็ด99นะครับคารวะรุ่นพี่ก็คือเพชรนิรันดร์นะครับหนุ่มเดินสายหรือว่าดาบรันสารคามนะครับ มวยของผู้กองรันด้วยนะครับฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์ กรรมการดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ น้ำเงินนะครับน้ำเงิน เป็นผู้ชนะ ก็คือซันโวนะครับ